ครับวันนี้นะครับเราก็จะได้มาพบมาเจอกับ Scoopy i นะครับ ไฟเลี้ยวบังลม เราก็ตามหากันใหญ่เลยนะครับ ตามหากันใหญ่เลยทำไม ไอ้ไฟมันช็อตฟิวขาดตลอดเลย นี่ฟิวเราก็ใส่ไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็ขาด นะครับ เราก็ตามหารื้อกันเต็มเลย รื้อไปรื้อมานะครับ หรือยันปั๊มติ๊กถอดปั๊มติ๊กออกแล้วก็ลองเสียบดูคิดว่าปั๊มติ๊ก ช็อต คิดว่าพวกปลั๊กเซนเซอร์ช็อตตามหา แผ่นชาร์จช็อต หรือข้างล่างมาดู คิดว่าหนูกัดสายไฟ ก็ไม่เจอ ปั๊มปั๊มติ๊กก็ไม่เจอเซ็นเซอร์ต่างๆคอยพวกอะไรก็ไม่เจอมันก็ยังขาดอยู่ ตามหาไม่เจอ พวกรีเลย์พวกสายไฟรีเลย์ไฟเลี้ยว สาย ไฟเลี้ยวก็หาไม่เจอไม่มี มันช็อต แต่ฟิวก็ยังขาดที่มันช็อตนะนะครับฟิวก็ยังขาดอยู่เหมือนเดิม Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลม สุดท้ายไปเจอที่ไหน รู้ไหมครับ นี่ครับ เขามาพันตรงเนี้ยครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนสวิตช์ใหม่มานะครับ นี่ครับ เล่นเจ็บหนักเลยควันขึ้นอ่ะ ฟิวขาดถึงว่าฟิวถึงขาดอยู่ตลอดนะครับ เราก็จะมาเอาออกกันนะครับว่าฟิวจะขาดไหม ก็ออกมาแล้วนะครับดูครับ น่าจะช็อตตรงนี้แหละ ไม่ควันขึ้นอ่ะ นี่ โอเคครับ ฝาก ติดตามช่องอาร์อยู่กับรถด้วยนะครับ